NISSAN ALMERA 1.0 VL Turbo นะครับผมเนาะตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับผม แล้วตัวเนี้ยเก๋สุดเป็นตัวท็อปคือ เป็นกล้อง 360 องศา โหเปิดมาแล้วก็เป็นเบาะหนัง two-tone 2สีนะครับ ตัดเข้ากับสีของตัวรถสีดำส้มนะครับ แต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเลยที่เต็นท์ รถเหลือ สวัสดีครับวันนี้ครับผมเนาะ อยู่ที่เต็นท์ รถ TK Good Car นะครับผมเนาะอาจากรถมือสองเส้นกาญจนาบางแคนะครับผม วันนี้เรามีรถ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ประหยัดน้ำมันหรือ Eco Car นะครับผมในค่ายของเจ้าตัวนี้เลย สีส้มแรงฤทธิ์เลยนะครับผมเนาะเจ้า NISSAN ALMERA นะครับผมเนาะปี 2020 นะครับ เป็นเครื่อง 1.0 เทอร์โบนะครับผมเนาะ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า โดดเด่นสวยงามแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูรอบคันเลย ครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมกับเจ้ารถ NISSAN ALMERA 1.0 VL Turbo นะครับผมเนาะตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับผมเนาะเป็นปี 2020 นะครับผมเนาะอ่ะมาดูก่อนเลยนะครับ โดดเด่นของเจ้าตัวรถเลยคือ โลโก้เลย ตัวนี้ของนิสสันโฉมใหม่ออกแบบโลโก้มาใหม่ให้สวยงามโดดเด่นคือใหญ่ขึ้น แล้วโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือภายในของโลโก้จะมีเซ็นเซอร์ประชันชิดในการชนนะครับผม จะมีแจ้งเตือนบอกอยู่ หน้าจอเลยนะครับผม หลอดไฟก็มีการเสริมแต่งขึ้นมาอีก หนึ่งประเด็นเลยคือ เป็นไฟเส้นนะครับ หลอดไฟจะเป็นหลอดไฟไส้หลอดธรรมดานะครับผมเนาะ แล้วก็พร้อมกับไฟตัดหมอก ก็ดีไซน์ออกมารุ่นใหม่สวยขึ้นกว่าเก่ากว่าโฉมเก่าหน่อยนะครับผมกระจังเป็นกระจังรังผึ้งนะครับ ในการรับลมระบายความร้อนเข้าตัวรถได้ดีมากเลย ออกแบบมาสวยงามนะครับ กับ ตัดด้วยโครเมียมโอ้โห อ่ะมาดูด้านข้างของอีกฝั่งหนึ่ง เหมือนกันเลยไฟ นะครับ เป็นไฟเส้น โครเมียม แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ แก้มสายนี้ก็เดิมนะครับ สีเดิมยังไม่เคยเก็บเนี่ยฟังเสียงเลย สีบางมาก ใครได้ไปว่ารถไม่มีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่ เดี๋ยวผมพามาดูสเปคของยางก่อนนะครับ 205/50 R16 นะครับ แม็กเดิมอะไรเดิมของโรงงานนะครับผม สีกระจกของมองข้าง สีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็ <laughs> โดดเด่นนะครับก็คือ ตัดดำ แล้วตัวเนี้ยเก๋สุดเป็นตัวท็อปคือ เป็นกล้อง 360 องศา นะครับ ในการขับขี่ปลอดภัยแน่มีกล้องนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเลยเซ็นเซอร์เวลารถมีมอเตอร์ไซค์ ระยะใกล้ชิดจะมีการแจ้งเตือนอยู่ตรง กระจกมองข้างด้วยนะครับ แจ้งเตือน แล้วมาดูของด้านมือเปิดของตัวรถนะครับ สีเดียวกันกับของตัวรถเลย แล้วก็คือตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ละ เป็น keyless ในการกดเปิดประตูได้เลย นะครับ ผมพามาดูข้างหลังของตัวรถนะครับ ไฟท้ายของเจ้านิสสันรุ่นใหม่ ออกมาโฉม โดดเด่นสวยขึ้นนะครับ มีไฟเลี้ยวไฟอะไรเนี้ยก็ออกโฉม รับกับตัวของตัวรถดีนะครับโลโก้ Almera ตัวนี้ก็จะเป็นตัว VL Turbo เป็นเครื่อง 1.0 นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูภายในใครหาแต่ว่ารถ Eco Car ใช้ในการใส่ของ สัมภาระ นี่ก็ใส่ของได้เยอะนะครับ เป็นตัวใหม่ละของค่ายนิสสันจะไม่มียางอะไหล่ก็จะมีเป็นพวก ยางเติมลม เป็นชุดนะครับ ชุดปลายยางแล้วก็ พวกชุดลากกุญแจไขถอดล้อนะครับ เป็นโฉมใหม่ละจะไม่มีพวกยางอะไหล่ให้นะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูรอยตะเข็บนะครับรอยตะเข็บก่อนเลยนี่เปิดมาฝากระโปรงสังเกตได้เลยว่า น็อตนะครับ น็อตฝากระโปรง ไม่มีการแกะการถอดกันขนาดแน่นอน แล้วตะเข็บด้านข้าง นะครับ สวยๆไม่มีการ แกะ เกินชนมานะครับ มาสีเดิมอะไรเดิมนะครับนี่ ตะเข็บนะครับมานะครับ หัวน็อต นะครับ หัวน็อต ไม่มีการแกะนะครับ แล้วสังเกตในการซื้อรถมือสองเลยคือรถมีการชนไหมดูตะเข็บด้านข้างของตัวรถนี่ครับ ซ้ายขวาจะมีตะเข็บ เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เหมือนกันก็รถอาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุได้ นะครับ ฝั่งคนของคนขับก็ ตัวนี้จะมีสองระบบทางลูกกุญแจด้วย แล้วก็ keyless ด้วยนะครับผมถ้าว่าแบตของพวงกุญแจหมดก็ใช้กุญแจไขได้ เดี๋ยวผมพามาดูรอยตะเข็บของเจ้ารถก่อนนะครับ ว่ามีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาหรือเปล่า จะแน่นหน่อยเพราะว่ารถเดิมสภาพเดิมนะครับ นี่ นะครับ สีเดิมอะไรเดิมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม ของค่ายนิสสันจะมีทำ mark แบบนี้เลย ถ้าสีเดียวกันหมดแสดงว่ารถเก็บสีมาแล้วนะครับ คนขับก็เหมือนกันนะครับโอ้โหจะแน่นเหมือนกัน ไม่แน่นไม่ได้ เพราะว่าเลขไมล์วิ่งน้อยด้วยคันนี้ นะครับนี่เม็ดอาร์ค เหมือนเดิมนะครับนี่ แล้วก็มีพวกจุด mark จากศูนย์ นะครับอยู่ครบหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยครับ แล้วก็บาร์โค้ด นะครับ อยู่ครบอะไรครบนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องของเจ้า NISSAN ALMERA กันครับ มาดูสภาพของ เครื่อง 1.0 ของตัวเนี้ยโฉมใหม่ บล็อกตัวใหม่มาแล้วนะครับผม มันดีไซน์ออกมาสวยงามนะครับ แล้วก็ดีโดดเด่นยังคือตัวเนี้ยมีเทอร์โบเข้ามาช่วยนะครับ น็อตนะครับ ฝากระโปรงยังไม่มีการแกะการเกาการอะไรครับบาร์นะครับ ตอกตาอยู่ครบนะครับ ร่อง คมชัดนะครับ ตะเข็บ นะครับ ไม่มีการแกะทำสีมาใหม่แน่นอน นี่มอกนะครับ มีอะไรอยู่ครบนะครับ พวกสีเม็ดอาร์คเหมือนกันนะครับ แก้มก็ ไม่เคยแกะนะครับ คานเดิมอะไรเดิมนะครับ L R ซ้ายขวา นะครับ แก้มก็ไม่มีการแกะนะครับ ผมข้างในก็ไม่มีการแกะไม่มีการถอดน็อตนะครับ นะครับผมก็หัวน็อต นะครับ ไม่มีการแกะ แล้วก็ ผ้ากันความร้อนยังใหม่ยังมีการดุดลุ่ยนะครับ สภาพสวย สวยงามคันนี้สวยงาม แล้วก็ ขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เป็นเครื่อง 1.0 เทอร์โบ ก็ใครหาอีโก้คาร์ก็ลองเข้ามาดูได้ที่เต็นท์นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมภายใน ห้องโดยสารกันก่อนว่าโฉบเฉี่ยวนั่งสบายขนาดไหน ไปครับผม โอ้เปิดมาแล้วก็เป็นเบาะหนัง ทูโทน2สีนะครับ ตัดเข้ากับสีของตัวรถสีดำส้มนะครับ แล้วก็ คอนโซลหน้าก็เป็นหนัง ตัดส้มกับสีดำก็โดดเด่นนะครับผมเนาะโดดเด่นสวยงามไมล์วิ่งน้อยไมล์วิ่งแค่ 10,300นะครับผม โดดเด่น เลยนี่คือปรับโฉมใหม่หมดเลย เป็น เครื่องเสียงพวกอะไรจะเป็น Android นะครับ ปรับ แอร์เป็น multi เป็นออโต้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นพวก manual ธรรมดา โดดเด่นของ Almera อีกนิดนึง จากปกติปุ่มกดจะอยู่ฝั่ง ข้างพวงมาลัย แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาอยู่ตรงข้างกระปุกเกียร์นะครับผม โดดเด่น มีระบบนะครับ พวงมาลัยก็ปรับแต่งใหม่ เว้าขา โดดเด่นให้เราไม่ติดขาสวยงามมีแบบหนึ่งโหข้างหลังก็ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะไม่มีการแตกชำรุดนะครับ เบาะหนังเบาะเดิมนะครับ สวยงามนั่งก็นั่งสบายนะเขาบอกเลยว่าค่ายของ นิสสัน ออกแบบโฉบเฉี่ยวคือในการนั่งให้ขับขี่คนขับ คนนั่งแถวสองสบายนะครับ โอเคครับ ผมพาไปชมเจ้ารถ NISSAN ALMERA นะครับผมเนาะปี 2020 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครสนใจก็ลองเข้ามาดูกันที่เต็นท์ TK Good Car นะครับผม เส้นกาญจนานะครับผม เยื้องๆกับสมาคมเลย ลองเข้ามาดูที่เต็นท์เรามีรถหลากหลายชนิดให้คุณเลือกสรรหานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ รถเปิดตัวครั้งแรกเลยป้ายแดงอยู่ที่ 500,000 กว่าบาท แต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเลยที่เต็นท์ รถเหลืออยู่ 389,000 บาทนะครับผม ใครสนใจก็ลอง กดติดตามทางเพจทาง TikTok และทาง YouTube ของเต็นท์ TK ได้เลย ลองเข้ามาชมกันก่อนนะครับ มีคลิปไหนคลิปหน้ารถคันไหนเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเจอกันครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ